เลยครับผม
ค่ะ กับอาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์นะคะ ปล่อยซาวเลยค่ะ
กราบสวัสดีพี่น้องชาว วัดศรีบุญเรืองนะครับชาวบางกะปิทุกท่านครับกราบนมัสการไปยัง หลวงปู่สุโขทัยพระเดชพระคุณเจ้าทุกองค์ด้วยนะครับ และพี่น้องชาว บางกะปิแฟนเพลงทุกท่านเลยนะครับเชิดชัยวัชราภรณ์มอบเพลงสุดท้ายเอาเพลงทุกลูกทุ่งตลอดกาลครับขอบคุณแฟนเพลง ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำเชิดชัยเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้ เรื่อยไป วันนี้เจอแฟนคลับตัวจริงแล้ว จ้ะ ขอให้มีความสุขกันมากครับผม ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดลา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง ขอบคุณครับ สา มีแดนเซอร์ประจำตัวด้วยเนี่ย จ้างมาแพงนะครับเนี่ย ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่มอบมาลัยให้เชิดชัยมา ขอบคุณจ้า สวัสดี ขอองค์ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง
ค่ะกับเชิดชัยวัชราภรณ์นะคะ
ขอบคุณครับ
อาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์
เสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์สวยๆของเราหน่อย ขอบคุณไปยังสวัสดีอีกครั้งนะครับเชิดชัยวัชราภรณ์วันนี้ใส่เสื้อบ้านของเราลูกทุ่งนะครับวันนี้เป็นเกียรตินะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ปล่อยมาเลยครับวันนี้ขอบคุณไปยังดีเจน้ำทิพย์ พรนิยมดีเจดังแห่งมินบุรี
ค่ะ ค่ะสา
มอบบทเพลงคนอภัพรักแต่งเองร้องเองช่วยกันฟังด้วยติดตามได้ทางช่อง บ้านของเราลูกทุ่ง Channel นะครับ YouTube ฝากไว้ด้วย คนอภัพรักมอบให้ รักเขายิ่งกลับถูกทิ้งให้ตรอมใจ เป็นผู้แพ้เขาไม่แลซ้ำผลักใส มีรักแท้เขากลับลวงไม่จริงใจ ความรักแสนยิ่งใหญ่ทำใจโศกเศร้ามอง เฝ้าฝืนคำคืนน้ำตานองมีรักไม่สมปองวาสนาอาภัพสิ้น กี่ครั้งก็ยังเจ็บ เดินใครเข้าตอกเล็บเจ็บปวดซ้ำโดนแฟนนอกใจ ก็ฟังแลหลวงปู่สุโขทัยได้ทางช่อง YouTube นะครับผม ทนฝืนอยู่อาภัพผู้ทำชนาย คนผิดหวังนอนเป็นโรคสังกตาย ไม่รู้หนาวร้อนนอนใจสะท้อนหมดสิ้นความหมายไม่อยากรับร้อง คนไม่มีคู่มันเดียวดาย เขาไม่รักเศร้าจมปลักรักเขาทำไมเกิดมาเพื่อใครคิดไม่แนงนายชอกช้ำสุดทน ชาตินี้ถ้ามีใหม่ ขอมีรักที่สมใจรักที่เลวร้ายก็จงอย่ามี ครับเป็นครั้งที่สองครับเชิดชัยเคยมานี่แล้วครั้งหนึ่งหลายปีแล้วนะครับมาที่มีหนุ่มนนทนันด้วยขอบคุณไปยังทีมงานของสองฝั่งโขงด้วยนะครับ เคยเชิดชัยเคยแต่งเพลงแหล่หลวงปู่สุโขทัยลองฟังได้ทาง YouTube นะครับเพลงนี้ก็เกือบ10 นาทีได้ความยาว มอบไปด้วยครับบทเพลงของเชิดชัยฝากไปด้วย ในช่อง บ้านพระทุ่งนะครับตอนนี้ถ่ายวิดีโอด้วยคอนเสิร์ตคืนนี้ก็เดี๋ยวไปติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับผม ทนฝืนอยู่อาภัพผู้ทำชนาย คนผิดหวังนอนเป็นโรคสังกตาย ไม่รู้หนาวร้อนนอนใจสะท้อนหมดสิ้นความหมาย ไม่อยากรับรู้ คนไม่มีคู่มันเดียวได้ เขาไม่รักเศร้าจมปลักรักเขาทำไมเกิดมาเพื่อใครคิดไม่แนงนายชอกช้ำสุดทน ชาตินี้ถ้ามีใหม่ ขอมีรักที่สมใจรักที่เลวร้ายก็จงอย่ามี ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับตากล้องคุณตุ้ยนิชาภา เจ้าของมาลัยคุณป้าคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ฟังต่ออีกสักสองเพลงมอบเพลงแหล่สักเพลงหนึ่งพระรถเมรีนะครับแล้วก็ตามด้วย50จำแจวบทเพลงของเชิดชัยวัชราภรณ์ แหล่ เป็นต้นฉบับโดยอาจารย์ชายเมืองสิงห์เวอร์ชันของพี่แอลยอดรักสลักใจครับผม ฟัง ไทยมามากฟังสากลกันบ้าง
อย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
สุริยาเลื่อนลาลับสุดจะคณานับ เนิ่นนานปีนริมฝั่ง มหานาทีพระรถเมรี ต่างเศร้าใจ สำเนียงน้อง รำร้องว่าโอ้ กำมา แต่ปางไหน อยู ลัดลัดแล้วก็มาพลัดพรากไปโอ้แม่พวงมาลัย กลุ่มนาอุรา เคยถนอมหอมระรื่นเจ้าไปเป็นอื่น เสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็ต้องนั่งโศกาฟูมไฟน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน ปินนารีทุกอาอกอาชกตี ปากรำร้อง ว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามอง รักหลุดลอยละลองลอยไป รถต่อถอยละใช่น้อยใจนะเม รีเป็นยักษ์ที่จะอยู่ ที่ไหนพี่เป็นมนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจ น้องจงกลับไป เสียเถิดนาง แม่ควันตา แทบอาตังมีใจรักมัน ไม่จืดจางเศร้าโศกโศ กา ไม่ไหววางหมดหน้าหนทาง จะติดตามด้วยทะเล กันกว้างหน้า ที่หมดหน้าปัญญา แม่นงรามผู้ตะกอน จนกองน้ำบาปเวรหรือกรรม และจอมใจแม้นพี่ไม่กลับ มารับวันละก็ถวายชีวัน ไม่หวั่นไหวนางก็พลัน จะกลั้นใจตาย น่าเห็นใจ แม่นงเยารักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวหนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง ก็อายเขา ไม่ส่องกระจกและชโงกมองเงา ว่าตัวของเรา ต้องเจียมตน จะรักให้แท้ต้องแน่วแน่นอนนะ ที่จะบอกให้น้องรักนะจริงๆสักคนถ้ารักกับพี่ที่ไม่ว่ามีหรือจน เจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจเดียวเจ้าจะสุขล้น เพราะพี่เป็นคน ใจเดียว นานๆออก
ค่ะ
งานทีเอาเรื่องเหมือนกัน แทบไม่รอด
ค่ะ
ต่ออีกสักเพลงหนึ่ง50ยังแจ๋ว มอบให้แดนเซอร์ด้วยเพลงนี้สนุกกัน
ค่ะ ค่ะ ขยับจังหวะกันขึ้นเลยนะคะ
อาจารย์
อีกสักครู่นะคะกับลำซิ่งแท้แน่นอนนะคะแสงชัยลำซิ่งค่ะ
แสงชัย ขอบคุณจ้ะ
ศิลปินรับเชิญเขาในวันนี้ค่ะ
บุญทวีศรีพนม
เอาม้วนค่ะอาจารย์
อันนี้ คืนไหม คืนไหม <laughs> ร่วมสนุกกันด้านหน้าเวที50ยังอยากแจ๋วติดตามได้ทางช่อง YouTube บ้านเราทุ่ง วิดีโอคืนนี้ด้วยไปชมกัน
อาจารย์ถอดเสื้อ น้ำทิพย์จะเอา
อยากเห็นละอีตอนสาวๆจะพริ้งพราวเกรียงเก่าเพียงไหน ตอนนี้เริ่มเข้าสู่วัย50วัยวัยอันละทำไมยังแจ๋วเอาหุ่นทรงเอวองกินขาดวิไลวิลาศมาตรฐานแจ่มแจ๋ว หนุ่มหนุ่มมารอเป็นแถวมากดโพแซวกันพันละวัน ขอบคุณศิลปินทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาช่วยกันกับวัดศรีบุญเรืองนำทีมโดยดีเจน้ำทิพย์พรนิยมและบุญทวีศรี คำม่วน
พร้อมทั้ง ไม่สุประโชคด้วยค่ะ
อาจารย์ทุกท่านเลยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ พี่น้องกันดูหุ่น
อาจารย์ร้อนถอดเสื้อเดี๋ยวน้ำให้น้ำทิพย์
โดดเด่นยังกับสาวสาวตอนนี้เป็นข่าวความสวยแจ่มจันทร์ วัยรุ่นต่างยกนิ้วให้ท่านผ่านไปดุจนางฟ้านางสวรรค์ อยู่ไกลใจเต้นไม่หยุด ตามสะดุดพูดพาดลาวัน รูปทองและผิวผ่องอำพัน ดังนางในฝันละ50ยังแจ๋ว ขอเสียงวัยรุ่นวัดศรีบุญเรืองหน่อยแล้ว โอ้วัยรุ่นทั้งนั้นเลย อย่ารวมนะอย่ารวม เฮ้เฮ้ แอบชอบเสื้อกั๊กของคุณทวีเนี่ย ฝากไว้ด้วยครับ50ยังแจ๋ว หลากหลายบทเพลงพี่ไม่ดื้อเทพีคืนดงนะครับของเชิดชัยช่อง YouTube อยากเห็นที่ตอนสาวๆจะพริ้งพราวเกลียงเก่าเพียงไหน ตอนนี้เริ่มเข้าสู่วัย50วัยวัยอันละทำไมยังแจ๋ว หุ่นทรงเอวองอินขาดวิไลวิลาศมาตรฐานแจ่มแจ๋ว หนุ่มหนุ่มมารอเป็นแถวมากดโพแซวเพราะเห็นลีลาแหมเอวดีนะคนนี้พลิ้วเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยปวดหัวข้างเดียวโอ้ย อาชา เดี๋ยวสนุกยิ่งกว่านี้กับแสงชัยรำซิ่ง ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยน้ำใจด้วยนะครับ คุณนะเนี่ย โดดเด่นยังกับสาวสาวตอนนี้เป็นข่าวความสวยแจ่มจันทร์ วัยรุ่นต่างยกนิ้วให้หันผ่านไปดุจนางฟ้านางสวรรค์ อยู่ใกล้ใจเต้นไม่หยุด งามสะดุดหุ่นผาดลาวัน รูปทองและผิวผ่องอำพันดังนางในฝันละน้ำทิพย์ยำแก้ว น้ำทิพย์อยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
แจ๋วทุกคน
อยู่นี่ค่ะ
แจ๋วทุกคน ร่วมสนุกกัน ขอบคุณพี่สาวต้อง พี่สาวด้วยนะครับพี่ชายทุกท่านเลย คงจะรับใช้เพียงเท่านี้นะครับฝากชื่อเชิดชัยวัชราภรณ์ไปด้วย
ค่ะ
มีห้องบันทึกเสียงด้วยอยากจะมีผลงานก็
ใช่ค่ะ
ไปใช้บริการได้ติดต่อได้ที่คุณน้ำทิพย์นะครับผมวันนี้คงจะรับใช้เพียงเท่านี้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวที่ไปสวัสดีนี้ ค่ะกับพี่